คุณเพียรพลเองเนี่ยเวลาตั้งวางหลายจุดแล้วตอนนี้ไม่ทราบมีกี่จุดฮะ
เรามีขายใน Golden Place
Golden Place
Lemon Farm
อืมโอ้
ครับแล้วก็ร้านชื่อต้นกล้านี่ที่อยู่ที่ Fly Now Outlet ครับ
ถามว่ารสไหนเนี่ยขายดีที่สุด
ทั้งหมดจะเป็นคุกกี้สิงคโปร์ครับ
คุกกี้สิงคโปร์ตัวนี้
ครับเพราะว่าเรื่องรสชาติที่หอมมัน
ก็แปลว่ารสชาติที่เหมือนกับท้องตลาดเลยสิ
ใกล้เคียงครับใช่แต่เนื้อหาแตกต่างกัน
ตอนนี้ผมมองว่ามันเหมือนขนม เอ บี ซี ที่เราเคยเห็นในอดีตนะครับมันก็ราคาแพงด้วยครับสี่สิบบาทขายขายแพงแล้วพ่อแม่จะซื้อให้เด็กกินไหมถ้าเกิดมันเหมือน
โอเค
เอ บี ซี ทั่วไป
อ๋อมันแค่เหมือนครับแต่ว่ามันมีไอ้สุขภาพด้วยที่ผมช่วยคุณตอบนะเนี่ย อ่า
โอเคครับ
ก็ positioning ก็คือ เอ บี ซี ที่ราคาแพง
เอ บี ซี ที่ราคาแพง
ขอเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
จะเห็นว่าแบรนด์คำว่าขนมขบคิดเนี่ยอยู่ตรงนิดนึงทีนี้มันจะมีหลายๆชื่อเช่นคุกกี้ ตะวันงาแล้วก็อันดามันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชัดเจนกว่าทีนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราออกตลาดโดยที่อย่างที่คุณพี่บอกว่าเพิ่มตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็กลายลูกค้าจะเราจะให้ลูกค้าจะจดจำได้ยังไงคะว่า
อ๋อชื่อ
อันนี้คือของแบรนด์นี้เพราะว่ามันจะมีชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
คือถ้าหากว่าเราพูดถึงแพ็กเกจนี้
ค่ะ
คำว่าคุกกี้ชัดเลยสวรรค์หน้าเอ่ยอะไรเอ่ย
ค่ะค่ะ
ชื่อแบรนด์คือว่าขบคิดมันนิดเดียว
มัน ค่ะทีนี้ออกใหม่ใช่ค่ะพอออกใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
คนจะไปจำได้ยังไง ทำไมคุณถึงไม่เน้นคำว่าคุกกี้ถ้าใหญ่โต
ค่ะ
ชื่อที่เราตั้งเนี่ยเราจะล้อเลียนกับลักษณะของขนมครับเป็นหลักก่อนอย่างอันดามันก็จะเป็นเรื่องของสัตว์ทะเลสวรรณาก็เป็นเรื่องของสัตว์ป่า
อันนี้คือสิ่งที่ทางนี้
ที่ตั้งใจไว้ครับ
นี่แหละแต่เนี่ยนี่เนี่ยวันนี้ตอบโจทย์วันนี้ท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะผู้ประกอบการตอบเนี่ยฮะอยากให้เป็นอะไรนี่ผู้บริโภคเขาก็ตอบมาอย่างนะว่าฉันไม่ได้เห็นแบรนด์คุณจะเห็นว่าคุกกี้
ใช่มันจะมีชื่อใหม่เรื่อยๆอะค่ะ
แต่ทางนี้บอกว่าเออเนี่ยคุกกี้จะเรียกว่านี่ฉันเป็นอะไร
ครับคือมันมีอยู่หนึ่งตำแหน่งแต่ขนมขบคิดเราก็จะมีหลายๆที่ครับ
คือที่เขียนคำว่าขบคิดเนี่ยมันเล็กนะครับเราเราต้องไปส่องหาว่าขบคิดอยู่ตรงไหน
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ
นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะคำว่าขนมใหญ่กว่าขบคิดอีก
ครับ
มาดูให้ดูให้ดู
ใช่ป่ะ
kiosk นี่อีกเหรอ
เนี่ย เนี่ยคีออสนะคำว่าขบคิดเล็กนิดเดียว
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะรู้ได้ว่าเป็นขนมอ่ะ
เออ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะไอ้อย่างอย่างคุณดูนะคุณไม่มีคุณไม่มีสิ่งเรียกว่าเอกลักษณ์ของยี่ห้ออ่ะเช่นสมมุติว่าหัวแอปเปิลใช่ป่ะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะมีแอปเปิลอยู่อันหนึ่งแล้วมีคล้ายๆโดนกัดไปอ่ะอันนี้รู้แล้วนี่คือแอปเปิลอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเอกลักษณ์ของคุณเนี่ยคล้ายๆว่าไอ้โลโก้คุณน่ะเครื่องหมายอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นผมว่าคืนนี้ขนมขบคิดนี้ได้โจทย์เรื่องการสื่อสารการตลาดกับความชัดเจนในการสร้างแบรนด์ไปแก้ปัญหาต่อแน่นอนครับ
แต่บรรจุภัณฑ์มันดูธรรมดามากนะครับ มันไม่ได้สะท้อนว่าอันนี้คือขบคิด แล้วก็ market positioning ของคุณหรือตลาดที่คุณกำลังจะไปเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่จะไปเนี่ยมันคือใคร
ครับ คือในในฐานะที่เราเป็น SME ผมก็ยอมรับว่าต้นทุนในการผลิตของเราสูงครับแล้วก็การขยายตลาดของเราไม่ได้กว้างอีกอย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้คือว่าเราไม่ต้องการให้สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่เป็นแมส หรือต้องผลิตในปริมาณมากๆเพื่อขายในราคาต่ำๆแล้วก็กำไรน้อยๆแต่ต้องขายเยอะๆนี่ครับเราก็ไม่มีความสามารถในการทำอย่างนั้น
คุณกำลังบอกว่าคุกกี้คุณไฮโซ
แตกต่างครับ
ไฮโซที่นึกถึงสุขภาพ
แตกต่างในเรื่องของสุขภาพครับ
แต่แต่ผมขอเถียงคำว่าสุขภาพนะ
ผมหรือเขาครับ
ผมขอเถียงเขาว่า
อ๋อเถียงเขาใช่ไหมโอเค
ไม่ไม่เรียกว่าคุกกี้สุขภาพหรืออาหารมันไม่ใช่สุขภาพเพราะมันคือแป้งเหมือนกัน
เถียงผม
ครับ
มันไม่ใช่ธัญพืช
เพียงแต่แป้งนี้ทาตัวไม่ได้
<laughs> ในความตึงเครียดยังมีความตลกซ่อนอยู่ในตัวขาโหดเสมอครับพี่น้อง
ขอความรู้ได้ไหมครับว่าอะไรที่เป็นต้นทุนที่ทำให้
นะฮะ
สินค้าของคุณพีรพลตอนนี้เนี่ยแพงกว่าคนอื่น
ผมใช้ทีมงานที่มีความรู้เชิงวิชาการสูงเพื่อที่เราจะได้พัฒนางานของเราได้ต่อเนื่องด้วยครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จริงนะครับ
อืมต้นทุนการผลิตส่วนใหญ่ไปตกอยู่ที่ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการต่างๆในการที่จะวิจัยและสร้างขนมที่มีประโยชน์ขึ้นมาครับ แต่อย่างไรก็ตามยอดขายต่อเดือนยังสูงถึง ห้าแสน บาทนู่นเลยครับเลยทำให้ขนมขบคิดเขาวางเป้าหมายจะเพิ่มให้ถึงหนึ่งล้านบาทต่อเดือนครับแต่จะงัดกลยุทธ์อะไรมาสู้ไปดูกันเลยครับ
กลยุทธ์ที่หนึ่งเราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับครับ
ขึ้นมาใหม่
ทำใหม่เลย
คืออย่างไรครับ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุขภาพอย่างแท้จริงครับคือมีขนมที่ผู้ป่วยโรคต่างๆก็สามารถทานได้ด้วย
ฮะ
เราจะมีขนม
อย่าบอกว่าเป็นโรคมะเร็งนะ
เป็นขนมขบเคี้ยวสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งทานได้ครับ
โอ้โหขนมขบเคี้ยวสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง อะไรจะเพื่อสุขภาพขนาดนั้น
นี่สำหรับคนเป็นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งทานได้
มะเร็ง อ่ะมะเร็ง เป็นโรคมะเร็งตรงนี้จุดเด่นของเขาคือ
จุดเด่นเขาคือ
อันนี้เป็นข้อสมมุติก่อนนะแพ็กเกจเนี่ย
ไม่มีไขมัน และไม่มีโปรตีนครับ
อืม
นี่คือข้าวไทยล้วนๆใช่ครับสำหรับชิ้นนี้
อันนี้ อันนี้ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เอาละสิ แล้วทำไมมันขึ้นรูปได้หรือมันไม่เกี่ยวกัน
มันขึ้นรูปได้เพราะว่าเราจะเราก็มีกระบวนการในการผลิตที่ยุ่งยากขึ้น
กลุ่มเป้าหมายของคุณคืออะไรฮะ
เป้าหมายคือสำหรับคนที่เจ็บป่วยเป็นโรคซึ่งมันยังมีอย่างอื่นอีกครับเขาสามารถที่จะทานขนมเหล่านี้ได้
อันนี้อันนี้กรรมการจะบอกรสชาติหน่อยไหมฮะ ผมว่ามันชัดเจนมากว่ามัน
จืดมาก มันไม่มีอะไรเลย
เออมันเพลนมากว่าว่าไปตรงๆครับก็เหมือนกระดาษเลยนะ
ใช่ครับ
ดูจากสีหน้าพิธีกรของผมแล้วว่ามันน่าจะไร้รสชาติจริงๆครับ
อยากถามเรื่องภาพลักษณ์หน่อยนะฮะไม่กลัวเหรอครับว่าถ้าคนหยิบขนมตัวนี้มาทานหมายถึงว่าคุณกำลังเป็นมะเร็ง
แต่ผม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 เห็นด้วยนะเพราะว่าภาพลักษณ์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยวนมากเลยสรุปแล้วคุณเป็นเพื่ออะไรอ่ะ นี่นี่ยี่ห้ออะไรที่จะทำ
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งยี่ห้อครับ
เอาคุณจะตั้งอีกยี่ห้อหนึ่งเหรอ
อ๋อไม่ไม่ฮะก็ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นยี่ห้อไหนครับแต่ตลาดตัวนี้ ครับที่ชัดเจนมากๆก็คือจะอยู่ในโรงพยาบาลหรือในค่ายโดยตรง
ผมกลับมองว่าทำไมคุณไม่ไปทำไอ้ตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันโดนโดนสักตัวหนึ่ง เวลาเขาทำสินค้าอะไรขึ้นมานะเขาต้องมีตัวหนึ่งที่โดนก่อนเขาเรียกว่า product champion อ่ะ
ครับ
จะได้มีตังค์ก่อนไง
เออถ้าคุณเป็นเออถ้าเกิดคุณคุณเป็นแบบคล้ายๆโอท็อปนะคุณต้องทำโอท็อปห้าดาวขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนแล้วตัวเนี้ยเวลาคนคิดถึงคุณเนี่ยแล้วต่อไปตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเกิดได้
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์ในแนวนี้ครับแล้วก็ตัวที่จะโดนเลยในวันข้างหน้าก็คือคนเขาจะมองภาพลักษณ์ของเราว่าเป็นขนมขบเคี้ยวเป็นแครกเกอร์ที่เป็นสุขภาพจริงๆ
แหมคุณพีรพลนี่เขาอยากให้ขนมขบคิดเป็นขนมเพื่อสุขภาพที่ใครๆก็สามารถทานได้อย่างปลอดภัยจริงๆครับ
คืออะไรครับ
ถัดไปจะเป็นการจัดกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์ครับทุกๆสามเดือนเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าถึงผู้บริโภคได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆ
จะทำยังไงครับ
ครับ เหมือนกับขายบัตรนะครับ ตรงนี้ครับ
กิจกรรมอะไรฮะที่ต้องไปซื้อบัตรคุณ
ทำเวิร์กช็อปเล็กๆเกี่ยวกับการทำขนมที่เราที่เราขายอยู่ให้เขาได้พาลูกหลานหรือตัวเขาเองเนี่ยครับได้มาทดลองทำขนมได้รู้ว่ากระบวนการขั้นตอนเริ่มต้นทำอย่างไรเป็นอย่างไรแล้วก็ได้ตัวขนมออกมาด้วยได้ทานด้วยลูกค้าประมาณยี่สิบคน
มีคนเนี่ย
ขายบัตร
ประมาณยี่สิบคน
ต่อครั้งนี่นะ
ต่อต่อครั้งครับต่อครั้งในขณะเดียวกันเราก็ได้ประชาสัมพันธ์
ขายบัตรไปทำอะไร
งานของเรา
เรียนอินเทอร์เน็ต
เออเรียนอินเทอร์เน็ตเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็เรียนได้
แต่นี้อันนี้เน้นสุขภาพเน้นสุขภาพ
พอทำอร่อยคนก็มาเรียน
จำนวนคนเป็นข้อจำกัดในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่ด้วยครับเพราะเราไม่สามารถจะทำรับใหญ่ๆได้
เขา limit ด้วย ด้วย ด้วย
ครับแต่เราอยากจะมีโอกาสแบบนี้ได้เจอกับลูกค้า
ถึงแม้จะแค่ ยี่สิบ คน แต่อย่างน้อยคุณพีรพลก็คิดว่าคงเป็นวิธีหนึ่งในการเข้าถึงลูกค้านั่นเองครับ
กลยุทธ์ถัดไปครับเป็นการขยายช่องทางการตลาดของเราครับ ช่องทางแรกคือเราจะเข้าไปในโรงเรียนครับตรงนี้เราได้ ทำโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งกับทางโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับค้าก็
เด็กจะชอบของคุณไหมถามตรงๆ
ชอบครับ ผมมั่นใจ
เลือกเลือกอันไหนไปคะเลือกขนมอันไหนไปคะ
ขนมจะเป็นขนมที่ทำใหม่เลยครับเป็นสูตรใหม่ครับ
นี่คือที่พูดถึงอยู่อันนี้เหรอ
เพื่อเด็กที่โรงเรียนเลยเหรอ
ต่างหากอีก
ใช่ครับ
โอ้โห
ทำเข้าไปเยอะเข้าไปอีก
ขายในโรงเรียนได้ด้วยครับแต่ขายข้างนอกก็ได้ครับ
เยอะมากเลยอะ
พูดไปด้วย
มีรสชาติที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะพัฒนาจาก
ช่วยช่วย
พืชผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับโดยสูตรก็คือเป็น ข้าวเป็นหลักเหมือนเดิมอันนี้เป็นสูตรที่มีฟักทองเป็นส่วนผสมฟักทองสดครับ
ไม่ลอยเลย
สมกับเป็นขาโหดครับไม่อร่อยก็พูดกันตรงๆ
หวาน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 หนึ่งจะน้อยหวานน้อยลง
มีเห็ดสามอย่างครับ
เหมียวว่าชอบนะเนี้ยแต่เหมียวว่าเด็กไม่กินอ่ะ
เป็นไง กินแล้วเป็นยังไง
อ่านี่ไงเด็กเด็กมีเด็กอยู่ด้วยมีเด็กอยู่ด้วย
บอกพี่หน่อยเร็ว กินแล้วเป็นยังไง
อ้าวรอดตัวไป โอ้ ค่อยชั่วหน่อย
โล่งอกไปทีครับของเขาทำมาสำหรับเด็กเด็กก็ต้องบอกว่าอร่อยสิครับอาจารย์
ครับอันที่สองคือแหล่งท่องเที่ยวครับ ตอนนี้เราไปทำตลาดอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงงานเรา
น้ำท่วมด้วย
แล้วก็เอาขนมเอาขนมกลุ่มนี้ครับขนมขบคิดกับแครกเกอร์เราเนี่ยไปขายที่นั่น เอ่อเราถึงพบว่าลูกค้าส่วนหนึ่งยังไม่รู้จักขนมของเรา
ไม่ใช่ส่วนหนึ่งหรอกครับส่วนใหญ่เลยครับไม่รู้จักครับทั้งประเทศนะฮะ
ส่วนใหญ่ครับ ยอดขายสำหรับแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยผมก็ขายราคาเท่าเดิมนะฮะรวมทั้งมีลดแลกแจกแถมเรายังมีพวกบัตรสะสมแต้มให้สิบแถมหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับถือว่าดีกว่าขายในเขตกรุงเทพด้วยซ้ำไป
เขาซื้อเพราะอะไรครับ
อันดับแรกเลยซื้อเพราะว่าเขาได้ชิมครับเราให้ชิมทุกคนชิมแล้วเขาบอกว่าอร่อยครับแล้วเขาก็ซื้อเพราะเหตุนั้นบางคนเนี่ยซื้อสอง สาม สี่เราบอกว่าถ้าพี่ซื้อสิบเราแถมหนึ่งเลย เขาซื้อครับ
แล้วกลับมาบ้านเขาก็ถามตัวเองว่าซื้อทำไมเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
พูดไปแล้ว
จืดนะ
ไอ้นี่ไปฝาก
จริง
ผมว่าเขาอาจจะบอกว่ารู้อย่างนี้ซื้ออีกดีกว่าเพราะว่าไม่พอแจก
โดนซะมั่งอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่พอแจกต่างหากละครับ
ฮะคืออะไรครับ
เราสามารถจะส่งสินค้าผ่านทางไปรษณีย์เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่ให้ลูกค้าเราเนี่ยฮะโทรเข้ามาสั่งสินค้าส่งทางไปรษณีย์ได้หรือเข้ามาทางเว็บไซต์ของเราในในกล่องเนี่ยเราจะบรรจุ
Mail order
สั่งมาแล้ว
ขนมขบคิดหกกระปุกครับแล้วก็แพ็คอย่างอย่างแน่นหนา
อ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
แล้วแล้วกลยุทธ์ทั้งสี่อันนี้อันไหนที่เราคิดว่าจะทำให้ยอดขายมันสูงขึ้นนะขบคิดหรือแครกเกอร์หรือตัว รักษาโรคหรือสำหรับเด็กตอนนี้เราคิดว่ายังไงฮะ
จะเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ
ตลาดไหน มันก็ยังไม่แน่นอนเลยว่าตัวเลขคุณจะขึ้นมาได้เท่าไหร่เพราะว่า ระยะเวลาเอ่ยแต่ไอสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ทุกวันที่ขายทุกวันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนมันไม่ใช่กลยุทธ์นะมันเหมือนคุณต้องควรจะทำมานานแล้วอะ กลยุทธ์มันเป็นควรอะไรที่มันแบบว่า มันมีความแตกต่างมันมีผ่านการคิดมันทำอะไรแล้วมันได้เปรียบเชิงการแข่งขันน่ะ
อืมการจะคิดกลยุทธ์ให้ได้เปรียบเชิงการแข่งขันนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องระดมสมองช่วยกันจริงๆครับแต่ถ้าคิดได้เจ๋งแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าคืนนี้จะตีแตกหรือไม่
ความจริงกรรมการที่เราจะใช้ตัดสินก็ต้องอยู่ที่กรรมการสามท่านนี้
ซึ่งเมื่อกี้เหมียวก็ถามเพื่อนเลยนะ คนที่สอนอาหารทำอาหารเก่งมาก เขาก็ เอส เอ็ม เอส กลับมาบอกว่า ยี่ห้อที่ชอบที่สุดคือขบคิด
โอ้
ช่วงตามติดธุรกิจ SME
สวัสดีครับจำเราสองคนได้ไหมครับ ผมไฮครับ เอครับ เราสองคนจาก The Chef Catering
จำได้สิครับ ทำไมถึงจะจำ The Chef Catering ธุรกิจรับจัดเลี้ยงระดับ ห้า ดาว ที่ตีแตกจากรายการเราไปไม่ได้นะครับ
และนี่ก็คืองานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของเรา หลังจากเราได้ออกรายการ SME ตีแตก และกลยุทธ์ที่เราได้เสนอไปในรายการนะครับ เราก็ได้นำมาปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Wedding Package หรือว่าจะเป็นการ co กับสถานที่ แล้วก็ส่วนของ online marketing และนอกเหนือจากนี้นะครับ เรายังได้ต่อยอดธุรกิจไปเป็น The Chef Academy นะครับ ก็คือเราจะพัฒนาแล้วก็ train คนบุคลากรของเรา เพื่อที่จะไปบริหารกับ partner ที่เป็นองค์กรใหญ่ๆ
เรียกได้ว่ามีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งจริงๆครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จของ The Chef Catering ที่เราตามติดกันในวันนี้ครับ
อร่อยทุกที่ถ้ามี The Chef Catering